สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
พบพ่อกันอีกแล้วเนาะจ้ะ
กับสองสาวบ้านนาชาแนลค่ะ
ประเด็น
ประเด็นวันนี้คือเราจะมาตำบักหุงกินกันหลังจากที่เราไปทำคลิปมาแล้วนะคะ
เมื่อยฮ้อนก็ได้หิว
แล้วก็แวะข้างข้างทาง
อ่า ทงหน้าเฮานี่ล่ะ
ทุ่งนาเรานี่แหละ พัดผักบุ้งกินกับตำบักฮุงพี่น้อง
งามยอดอ่อนๆ
ดีค่ะ
อุ้ยมาแต่ไสล่ะฮะอุ้ยอุ้ยน้ำกลนกันมาติดๆเลยทางแก้มหนาเฮาคือตลอด
มามาค่ะมา มาค่ะ
เข้ามาสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย
อีมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็ไม่เห็นน่ะ
ไม่เห็นเลยกลมยหยอดลงสวยๆนะ
สวัสดีค่ะ
หยอดลงงามๆเออ
โอ้ยสวัสดีค่ะ
เป็นกุลสตร
กินที่บ่ากินที่บ่าตำบักฮุง
ี
กินด้วยค่ะ
เออเดี๋ยวเลยตามให้
โอ้กิน
ค่ะจ้าเอาเลยไปไป
กิน โอเค
โอ้ไปไป
ค่ะเดี๋ยวไปกินตำบักฮุง
ให้เวลา
เดี๋ยวเนาะเอากะอะทำการย่ำแล้วก็เฮากะสิ
ไปกินตำบักฮุงกันค่ะ
บุ้งสู่กินอ่อนๆเนาะจังไปเบิ่งกันเนาะวิธีการเฮ็ดของเฮานี่ปรุงรสเข้าไป
ค่ะ
ผัดใหม่ๆแซ่บๆจัดจัดจัดจ้านในย่านนี้อุ้ยตาย <laughs> หิวหิวนะประเด็น ไก่สิสุกเลยเด้ออวบๆแซ่บๆ.